100วินาที News Idea วันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับแผ่นตกแต่งฝ้าและผนังอาคาร PVC DECOR PANEL จาก Duragres วัสดุตกแต่งทดแทนไม้จริงอีกประเภทหนึ่ง ที่ผลิตจาก RAW MATERIAL POLYVINYL CHLORIDE HIGH QUALITY เคลือบด้วยวัสดุปิดผิว PVC ฟิล์มที่มีความปลอดภัยต่อผู้อยู่อาศัย ทนความชื้น ทนอากาศร้อน ไม่บวมพอง ไม่อ่อนตัวเสียรูป ปลวกและแมลงไม่มารบกวน ไม่ลามไฟ น้ำหนักเบา ติดตั้งรวดเร็ว ฝุ่นระหว่างการติดตั้งน้อย ช่างฝ้าผนังทั่วไปสามารถติดตั้งได้ โดยอุปกรณ์พื้นฐานไม่เพิ่มงบช่าง สามารถใช้ปิดผิวได้ทุกบริเวณภายในอาคาร ให้ความรู้สึกอบอุ่นและผ่อนคลาย โดยลวดลายแบบธรรมชาติ เราไปฟังความรู้สึกจากเจ้าของร้านกาแฟสดกินเส้น ที่เลือกแผ่นตกแต่งฝ้าและผนังอาคาร PVC DECOR PANEL สีวอลนัทและคาปูชิโน่โอ๊กแบบเรียบจาก Duragres
สวัสดีค่ะ จอมพินสังคนันท์นะคะ เป็นผู้บริหารร้านอาหารกาแฟสดกินเส้นค่ะ จริงๆมันก็ใช้เวลาประมาณตอนนี้เกือบ10 ปีแล้วนะคะ เราก็คิดว่าเราควรจะต้องปรับปรุงร้านนะคะ ก็ของเดิมเก่าค่ะ แล้วก็สีก็ไม่สวยแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราพอใจในการบริการนะคะ แล้วก็ความหลากหลายของ Duragres มานานแล้วด้วยนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างคราวนี้ที่ตัดสินใจอันนี้ก็อย่างที่เห็นว่ามันติดตั้งง่ายนะคะ แล้วก็ทนความชื้น แล้วก็ที่สำคัญน่ะที่ทราบมาคุยกับน้องๆเนี่ยเขาบอกว่า มันกันปลวกได้ อันนี้เหมาะกับร้านอาหารมากเลยนะคะ โอ้ happy สิคะ เพราะว่าลูกค้าชมค่ะ ลูกค้าบอกว่าเอ้ยร้านสวยขึ้นเยอะเลยเนาะยังคิดว่าช่วงปิดโควิดไปเนี่ยร้านปรับปรุงได้ดีทีเดียว แล้วก็ ดีที่สุดก็คือลูกค้ากลับมาใช้บริการ เพราะว่าพอร้านสวยนั่งสบายใช่ไหมคะ อาหารก็อร่อยไปด้วย <laughs> ค่ะ ลูกค้าก็ happy เราก็ happy ค่ะ